งานวิวาห์สุดหรูที่ควรจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข กลับกลายเป็นค่ำคืนแห่งความลี้ลับที่สั่นสะเทือนทั้งวงการ เมื่อเจ้าสาวไม่ได้มีเพียงหนึ่งแต่ปรากฏร่างที่สองและที่สามต่อหน้าสายตาทุกคน ใครกันคือเจ้าสาวตัวจริงและความลับดำมืดที่เจ้าบ่าวปิดบังไว้คืออะไรกันแน่ ติดตามให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าความรักที่สร้างบนความลวงอาจแลกมาด้วยบางสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจินตนาการ วิวาห์หรูหาในโรงแรมกลางกรุง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับคริสตัลบนเพดาน แขกผู้มีเกียรติเดินกันขวักไขว่ เสียงดนตรีคลอเบาๆเติมเต็มบรรยากาศ ตำรวจหนุ่มในชุดเครื่องแบบสีขาว ยืนเคียงข้างเจ้าสาวผู้สง่างาม รอยยิ้มของเธอเหมือนจะซ่อนอะไรบางอย่าง ดวงตาคมกริบจ้องมองผู้คนรอบงาน จู่ๆเสียงซุบซิบดังขึ้นจากโต๊ะด้านหลัง แขกบางคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ประตูห้องจัดเลี้ยงถูกเปิดออก หญิงสาวอีกคนหนึ่งในชุดเจ้าสาวเหมือนกัน เดินเข้ามาอย่างมั่นใจ ใบหน้าเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว แขกทั้งงานต่างอ้าปากค้าง เจ้าบ่าวหันมองอย่างตกตะลึง เหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นที่ขมับ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตนเอง กลิ่นดอกกุหลาบแดงที่จัดไว้ทั่วห้อง พลันกลับกลายเป็นกลิ่นอับจนรู้สึกคลื่นไส้ เสียงหัวเราะเมื่อครู่เงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่หนักหน่วง สองเจ้าสาวยืนเผชิญหน้ากัน แววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความเจ็บแค้น เสียงฝีเท้าของตำรวจที่ยืนอยู่ข้างเจ้าบ่าว ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเขาไม่ได้มองไปที่ใครเลย นอกจากหญิงสาวทั้งสองที่เหมือนกันราวกับเงา ในวินาทีนั้นเอง หลอดไฟบนเพดานกระพริบถี่ บรรยากาศอบอ้าวเหมือนอากาศขาดหาย เจ้าบ่าวกำมือแน่น ราวกับเตรียมจะเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง เสียงสายตาของแขกทุกคู่จับจ้องไปยังเวที ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย ความเงียบกดทับจนเหมือนเสียงหัวใจของทุกคนดังไปทั่วห้อง หญิงสาวสองคนที่เหมือนกันราวกับกระจกสะท้อน ต่างยืนตัวตรงไม่หลบตา ริมฝีปากของเจ้าสาวคนแรกสั่นเล็กน้อย ขณะที่อีกคนยกคางขึ้นอย่างท้าทาย ตำรวจหนุ่มที่ยืนข้างเจ้าบ่าว ก้าวออกมาเพียงหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังก้อง เหมือนเป็นสัญญาณให้ทุกสายตาหันไปจับจ้อง เจ้าบ่าวหันไปมองตำรวจ แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ราวกับรู้ดีว่าความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงหายใจติดขัดจนต้องยกมือขึ้นจับอกเสื้อ ดอกกุหลาบแดงที่เคยงดงาม พลันดูเหมือนมีหนามคมแหลมแทงเข้าไปในบรรยากาศ กลิ่นหอมกลับกลายเป็นกลิ่นเลือดในจินตนาการ จนแขกบางคนยกผ้าเช็ดหน้าแนบจมูกอย่างไม่รู้ตัว ทันใดนั้น หญิงสาวคนที่สองเอื้อมมือไปคว้าข้อมือเจ้าบ่าว แรงบีบรัดทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว ดวงตาของเธอวาวโรจน์ เสียงเอื้อนเอ่ยออกมาช้าๆแต่ก้องไปทั่วห้อง ทำไมเจ้าบ่าวของฉันถึงยืนอยู่ตรงนั้นกับเธอ เสียงฮือฮาดังกระหึ่ม เก้าอี้บางตัวถูกผลักจนล้มกระแทกพื้น แก้วไวน์แตกกระจายส่งเสียงแหลมบาดหู แขกหลายคนยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตื่นตะลึง เจ้าสาวทั้งสองก้าวเข้าหากัน ร่างกายสั่นสะท้านราวกับคลื่นไฟฟ้า อากาศรอบตัวเย็นวาบเหมือนถูกแช่แข็ง แม้แต่ไฟจากโคมระย้าก็เหมือนจะดับแสงลงไปทีละน้อย ตำรวจหนุ่มก้าวเข้ามาตรงกลาง เสียงของเขาดังหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความเย็นชา ความจริงทั้งหมดต้องถูกเปิดเผยในคืนนี้ ทุกคนในห้องจัดเลี้ยงเงียบสนิท ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด นอกจากเสียงหัวใจของผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง กำลังเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เจ้าบ่าวหันมามองตำรวจ ริมฝีปากสั่น เหงื่อไหลเป็นทางลงมาตามแก้ม ในดวงตาสะท้อนทั้งความกลัวและความสิ้นหวัง สายตาของแขกทุกคนเต็มไปด้วยคำถาม ใครคือเจ้าสาวตัวจริง เหตุใดถึงมีเงาลึกลับที่เหมือนกันอย่างสมบูรณ์ และตำรวจหนุ่มคนนั้นเกี่ยวข้องอย่างไร แสงไฟที่กระพริบยังคงกดดันบรรยากาศ เสียงดนตรีเงียบไปโดยสิ้นเชิง เหลือเพียงความรู้สึกอึดอัดที่ค่อยๆคลืบคลานเข้ามา เหมือนทั้งห้องกำลังถูกกักขังด้วยความลับดำมืด และประตูทุกบานถูกปิดตายด้วยความจริงที่ไม่มีใครอยากเผชิญ ร่างกายของแขกหลายคนสั่นสะท้าน เหมือนถูกแรงกดดันบางอย่างบีบคั้น ดวงตาหลายคู่เบิกกว้าง ต่างเฝ้ารอว่าใครจะเป็นคนพูดความจริงออกมาก่อน หญิงสาวทั้งสองยังยืนประชันกันกลางเวที ชุดเจ้าสาวสีขาวสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ราวกับแสงนั้นกำลังฉีกความลับออกมาให้เห็น ริมฝีปากของเธอทั้งคู่เม้มแน่นจนเป็นเส้นตรง เจ้าสาวคนแรกยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวกำผ้าคลุมผมแน่นจนสั่น ดวงตาของเธอแดงก่ำ เหมือนจะระเบิดออกมาเป็นน้ำตาหรือความโกรธแค้น ไม่มีใครแน่ใจว่าเธอจะทำสิ่งใดต่อไป อีกฝ่ายยิ้มเย็น รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความสุข แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจและท้าทาย ราวกับกำลังถือไพ่เหนือกว่าในเกมที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงกระซิบกระซาบดังทั่วห้อง ชื่อของตระกูลเจ้าบ่าวถูกเอ่ยขึ้นหลายครั้ง บางคนพูดถึงธุรกิจมืด บางคนพูดถึงคดีที่ตำรวจยังสืบหาความจริงไม่เจอ และทุกสายตาก็เริ่มหันมองไปที่ตำรวจหนุ่มผู้นั้น เขายืนนิ่งไม่หวั่นไหว แววตาของเขาเหมือนอ่านทุกคนออก เหมือนเขารู้ว่าทั้งงานวิวาห์นี้ คือเวทีที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดโปงบางสิ่ง เจ้าบ่าวทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ฝ่ามือทั้งสองกุมหน้าแน่น เสียงหอบหายใจดังแผ่วหนักหน่วง เหมือนคนที่ถูกความลับกดทับจนแทบขาดอากาศ เจ้าสาวคนแรกก้าวเข้าไปหา น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม เธอชี้ไปที่อีกคนด้วยเสียงสั่น เธอไม่ควรอยู่ที่นี่วันนี้คือวันของฉัน แต่ทันใดนั้น เจ้าสาวอีกคนหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นแหลมบาดหู จนแขกหลายคนรู้สึกขนลุกซู่ เธอพูดออกมาอย่างชัดเจน วันของเธอหรือวันของฉันต่างหาก เสียงดังนั้นเหมือนคมมีดเฉือนอากาศ ฝังเข้าไปในใจทุกคนที่อยู่ในห้อง แม้แต่เสียงแก้วไวน์ที่สั่นจากมือแขกบางคน อย่างชัดเจนยิ่งกว่าดนตรีที่เงียบหายไปนานแล้ว ตำรวจหนุ่มสูดลมหายใจลึก เขาเอื้อมมือแตะที่กระเป๋าเสื้อ สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้หัวใจของหลายคนสั่นสะท้าน เขากำลังจะหยิบมันออกมา และบอกความจริงที่ไม่มีใครหนีได้อีกต่อไป แสงไฟบนเพดานดับวูบลงทันที ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืด เสียงกรีดร้องดังขึ้นอย่างโกลาหล ฝีเท้าวิ่งวุ่นสะท้อนก้องไปทั่ว กลิ่นไม่บางอย่างลอยโชยมาแตะจมูก เหมือนกับว่านี้ไม่ใช่เพียงงานวิวาห์ธรรมดา แต่เป็นเวทีของการพิพากษาอย่างแท้จริง ความมืดเข้าครอบงำทั้งห้องจัดเลี้ยง แสงเพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่ คือเปลวเทียนเล็กๆบนโต๊ะอาหารที่สั่นไหวราวกับจะดับลง เงาร่างของผู้คนทับซ้อนกันไปมา เสียงหอบหายใจดังปนกับเสียงฝีเท้าวิ่งหนี เจ้าสาวทั้งสองยังคงยืนนิ่งกลางเวที ราวกับความมืดไม่อาจทำให้พวกเธอหวาดกลัว สายตาของแขกที่เหลือจับจ้องไปยังพวกเธอ แม้มองเห็นเพียงเงาลางๆแต่กลับสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาล เจ้าบ่าวพยายามลุกขึ้นยืน แต่ขาของเขาสั่นจนแทบทรุด เหงื่อไหลอาบลงมาตามกรอบหน้า มือทั้งสองยังคงกำเสื้อแน่น เสียงเขาสั่นพร่าฉันฉันอธิบายได้ ทันใดนั้นเอง ไฟฟ้ากลับมาสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ บนเวทีไม่ได้มีเพียงเจ้าสาวสองคน แต่กลับมีเงาอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังพวกเธอ เงานั้นสูงโปร่ง ใบหน้าซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าคลุมสีขาวซีด ท่วงท่ายืดตรงราวกับกำลังจ้องมองไปที่เจ้าบ่าวโดยเฉพาะ บรรยากาศเย็นเยือกจนลมหายใจแขกหลายคนกลายเป็นไอขาว เสียงแก้วไวน์ที่ตกแตกกับพื้นดังขึ้นอีกครั้ง ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของหญิงสาวผู้หนึ่งที่หมดสติ ความโกลาหลเกิดขึ้นรอบห้อง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เวทีแม้เพียงก้าวเดียว ตำรวจหนุ่มก้าวไปข้างหน้า แววตาของเขาคมกริบ เสียงของเขาก้องกังวานความจริงไม่ได้มีแค่สองด้าน เขาชี้ไปยังเงาที่สาม และนี่คือสิ่งที่เจ้าบ่าวปิดบังมาตลอด เจ้าบ่าวทรุดตัวลงคุกเข่า มือสั่นเทา ริมฝีปากพยายามจะพูดแต่ไร้เสียง เพียงน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุด แขกทั้งห้องต่างมองด้วยความหวาดกลัวและสับสน เจ้าสาวทั้งสองหันมามองกัน แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความเกลียดชัง กลับเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่น พวกเธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ใช่เลือดเนื้อมนุษย์ กำลังยืนอยู่ข้างหลังและไม่ยอมจากไป เงาลึกลับค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวซีดขาวจนเหมือนกระดูก เลื่อนช้าๆมาทางเจ้าบ่าว เสียงลมหายใจของทุกคนหยุดลงในวินาทีนั้น ความหนาวเหน็บแผ่ซ่านไปทั่วสรีระ ราวกับความตายกำลังจะถูกเชื้อเชิญเข้ามาในงานวิวาห์นี้ มือซีดขาวนั้นค่อยๆเอื้อมเข้าใกล้เจ้าบ่าว สายตาของเขาเบิกกว้าง ร่างกายแข็งที่เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะขยับหนี เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากเงาลึกลับ แผ่วแต่ชัดเจนในความเงียบ ถ้อยคำไม่คุ้นหูแต่แฝงด้วยความโกรธเกรี้ยว จนแขกหลายคนยกมือปิดหูด้วยความหวาดกลัว ทว่ากลับไม่มีใครหยุดเสียงนั้นได้ อากาศในห้องเย็นเยือกลงเรื่อยๆ ดอกกุหลาบที่ประดับอยู่ตามโต๊ะอาหาร เริ่มเหี่ยวเฉาต่อหน้าต่อตา กลีบสีแดงร่วงหล่นลงพื้นราวกับหยดเลือดสด ทำให้ผู้คนหลายคนถึงกับร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว เจ้าสาวทั้งสองก้าวถอยหลังพร้อมกัน ใบหน้าซีดเผือด เสียงหัวใจของพวกเธอดังก้องชัดเจน ในหัวใจเต็มไปด้วยคำถาม ว่าร่างลึกลับตรงหน้านี้เป็นใครกันแน่ ตำรวจหนุ่มมองภาพทั้งหมดด้วยสายตาหนักแน่น เขาหยิบซองเอกสารจากกระเป๋าเสื้อออกมา ซองนั้นเก่าและมีรอยเปื้อนน้ำ เขาชูขึ้นสูงต่อหน้าทุกคน นี่คือหลักฐานทั้งหมดความจริงที่เกี่ยวข้องกับงานวิวาห์ครั้งนี้ เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบห้อง ทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความสงสัย แต่ก่อนที่ตำรวจจะได้เปิดเผยเนื้อหา เงาลึกกลับยกมือขึ้นตวัดอย่างรวดเร็ว ไฟทุกดวงในห้องดับลงพร้อมกันอีกครั้ง เสียงกรีดร้องดังระงม แขกหลายคนวิ่งชนกันล้มระเนระนาด แก้วและจานตกแตกกระจายทั่วพื้น บรรยากาศปั่นป่วนจนไม่อาจควบคุมได้ ในความมืดนั้น เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้น หัวเราะช้าๆราวกับเย้ยหยัน ทำให้เส้นขนของทุกคนลุกชัน และหัวใจเต้นถี่รัวอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อไฟสว่างกลับมาอีกครั้ง ภาพที่ทุกคนเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เจ้าบ่าวไม่ได้ยืนอยู่กลางเวทีอีกต่อไป ร่างของเขานั่งคุกเข่า และมือซีดขาวนั้นวางอยู่บนไหล่ของเขาแน่นหนา เหมือนเป็นตราประทับแห่งการครอบครอง เสียงหายใจดังฮึดฮัดของเจ้าบ่าวแผ่วลง แววตาเขาไร้แสง เหมือนคนที่หมดสิ้นพลังและความหวัง แขกหลายคนถึงกับทรุดลงร้องไห้ บางคนก้มกราบกับพื้นราวกับกำลังขอให้สิ่งลึกลับนั้นเมตตา ตำรวจหนุ่มยังคงยืนนิ่ง ในมือเขายังถือซองเอกสาร สายตาไม่ละไปจากร่างลึกลับตรงหน้า ความจริงมันไม่เคยหายไปไหน เสียงเขาเอ่ยช้าๆแต่หนักแน่น และคืนนี้ทุกคนจะได้รู้ เสียงของตำรวจหนุ่มสะท้อนก้องไปทั่วห้องจัดเลี้ยง แม้จะเต็มไปด้วยความโกลาหลแขกบางคนยังคงร้องไห้บางคนสวดภาวนาเสียงสั่น แต่ทุกคู่หูก็ยังตั้งใจฟัง เพราะถ้อยคำของเขาเหมือนเป็นกุญแจไขความลับทั้งหมด เงาลึกลับที่ยืนอยู่ข้างหลังเจ้าบ่าว ยกศีรษะขึ้นช้าๆ ผ้าคลุมสีขาวซีดเลื่อนตกลงมาเพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นดวงตาคมเข้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดวงตาคู่นั้นจับจ้องไปที่ตำรวจหนุ่ม เหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน เจ้าสาวทั้งสองตัวสั่น เสียงสะอื้นเล็ดลอดจากลำคอ ริมฝีปากขยับแต่ไม่กล้าพูดออกมา สายตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่อยากลืม ตำรวจหนุ่มค่อยๆแกะซองเอกสาร นิ้วของเขาแน่นและมั่นคง เสียงกระดาษเสียดสีก้องชัดในความเงียบ แขกทั้งงานเบิกตากว้าง ทุกลมหายใจแขวนอยู่บนความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย ทันใดนั้น เสียงเจ้าบ่าวดังขึ้นแผ่วเบา สั่นสะท้านเหมือนคนกำลังจะหมดแรง หยุดเถอะอย่าเปิดมันเลย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เหมือนเขารู้ว่าภายในซองเก็บความลับร้ายแรงเกินกว่าจะปกปิดต่อไปได้ ตำรวจหนุ่มเหลือบตามองเขา แต่ก็ไม่หยุดมือ เขาค่อยๆดึงเอกสารออกมา แผ่นกระดาษเก่าและมีรอยเปื้อนคล้ายคราบเลือด ทำให้แขกหลายคนถึงกับหายใจติดขัด หญิงสาวคนหนึ่งกรีดร้อง เมื่อเห็นภาพถ่ายหล่นออกมาจากซอง เป็นภาพชายหนุ่มในชุดสูท ยืนเคียงข้างหญิงสาวที่มีใบหน้าเหมือนเจ้าสาวทั้งสอง แต่ใบหน้านั้นซีดขาวแข็งทื่อ และเต็มไปด้วยบาดแผลเหมือนคนที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่แล้ว เสียงฮือฮาดังกระหึ่มทั่วห้อง แขกบางคนปิดตาบางคนลุกหนีออกไป แต่หลายคนกลับจ้องมองภาพถ่ายนั้นไม่กระพริบ เหมือนถูกสะกดด้วยความสยดสยอง เจ้าสาวทั้งสองร้องไห้โฮพร้อมกัน เสียงสะอื้นสะเทือนบรรยากาศทั้งห้อง ร่างลึกลับที่ยืนอยู่เบื้องหลังเจ้าบ่าว ก้าวออกมาช้าๆ แสงไฟกระทบใบหน้าซีดเผือดเต็มที่ ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ นั่นไม่ใช่ใครอื่น แต่คือหญิงสาวในภาพถ่าย เจ้าสาวคนที่สาม ซึ่งไม่ควรจะอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว บรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงกลายเป็นความเงียบงัน ทุกคนรับรู้ได้ทันที ว่างานวิวาห์ครั้งนี้ ไม่ใช่พิธีแห่งความสุข แต่เป็นเวทีของความลับดำมืด ที่กำลังคลี่คลายออกมาอย่างช้าๆและโหดร้ายที่สุด ร่างซีดของเจ้าสาวคนที่สามก้าวเข้ามา เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นหินอ่อน ช้าและหนัก ก้องสะท้อนในหูของทุกคน ราวกับค้อนเหล็กกระแทกหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แขกหลายคนกรีดร้องแล้วล้มลงกับพื้น บางคนหลับตาแน่นไม่กล้ามอง แต่บางคนกลับจ้องเธอด้วยความสยดสยอง ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง เหมือนกำลังมองภาพที่ไม่อาจลืมไปชั่วชีวิต เจ้าสาวทั้งสองยืนแข็ง ริมฝีปากสั่นพร่า เสียงสะอื้นขาดห้วงเหมือนจะขาดลมหายใจ ใบหน้าของพวกเธอซีดเผือด จนแยกไม่ออกว่าใครคือคนเป็นใครคือคนตาย เจ้าบ่าวก้มหน้ากับพื้น ร่างกายสั่นสะท้าน เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลำคอเหมือนถูกบีบจนไร้เสียง เพียงแค่หยดน้ำตาไหลอาบแก้มเป็นสาย ตำรวจหนุ่มยืนตระหง่าน เอกสารในมือปลิวไสวตามลมที่พัดมาจากไหนไม่รู้ ดวงตาเขามุ่งตรงไปยังร่างซีดนั้น แววตาไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการรอคอยเหมือนเขารู้ว่าจะต้องเจอสิ่งนี้ ทันใดนั้น ร่างซีดชูมือขึ้น นิ้วเรียวซีดขาวยกชี้ไปที่เจ้าบ่าว ทุกสายตาหันตาม ความเงียบกดทับจนเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงหัวเราะเย็นเยียบหลุดออกมาจากริมฝีปากเธอ หัวเราะช้าๆยาวๆ เหมือนเสียงโลหะเสียดสีกัน ทำให้แขกหลายคนกรีดร้องปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในใจของทุกคน เขาคือคนที่ทำให้ฉันต้องตาย คำพูดนั้นหลุดออกมาชัดเจน ทั้งห้องถึงกับแตกตื่น เสียงโวยวายดังระงม แต่ไม่มีใครกล้าขยับเข้าใกล้แม้แต่ก้าวเดียว เจ้าสาวสองคนเบิกตากว้าง หันไปมองเจ้าบ่าวด้วยแววตาไม่อยากเชื่อ น้ำตาไหลพรากเหมือนเขื่อนแตก ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนหัวใจแตกสลายตรงหน้า เจ้าบ่าวทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เขาร้องตะโกนออกมาด้วยเสียงแหบพร่า ไม่ไม่จริง ฉันไม่เคยตั้งใจ แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดนั้น เพราะหลักฐานในมือของตำรวจ และร่างซีดที่ยืนอยู่ตรงนี้ ได้ทำให้ทุกสิ่งถูกตัดสินไปแล้ว กลิ่นดอกกุหลาบแดงในห้อง แปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นเน่าที่แสบจมูก เทียนที่เคยส่องสว่าง ดับพรึบลงทีละเล่มจนเหลือเพียงความมืดครึ่งห้อง เสียงหัวใจของผู้คนดังระรัว รอเพียงการเปิดเผยครั้งสุดท้ายที่จะเปลี่ยนงานวิวาห์นี้ ให้กลายเป็นพิธีกรรมแห่งการพิพากษาอย่างสมบูรณ์ แสงไฟบนเวทีกระพริบถี่ สะท้อนภาพร่างซีดในชุดเจ้าสาวที่ยืนอยู่กลางสายตาทุกคู่ ผ้าคลุมศีรษะของเธอขยับช้าๆราวกับลมที่ไม่มีอยู่จริงกำลังพัดผ่าน กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นทุกวินาที เหมือนลอยขึ้นมาจากพื้นพรมสีแดงหรูหรา แขกหลายคนวิ่งกรูกันไปที่ประตู แต่เมื่อมือผลักบานประตูไม้หนาหนัก มันกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงเคาะโครมครามดังระงม แต่ประตูเหมือนถูกปิดตายจากโลกภายนอก บรรยากาศยิ่งกดทับทุกหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก ตำรวจหนุ่มยังคงยืนมั่นกลางห้อง เอกสารในมือสั่นไหวเล็กน้อย แต่สายตาของเขายังคงแข็งกร้าว เขาก้าวไปหนึ่งก้าว หันหน้าสบตากับร่างซีดในชุดเจ้าสาว เธอไม่เคยจากไปจริงๆใช่หรือไม่ ร่างซีดยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้น ริมฝีปากแตกเผยอช้าๆ เสียงแหบแห้งลอดออกมา เขาสัญญาว่าจะรักฉันตลอดไป แต่เขาทิ้งฉันไว้ในความตาย เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่น คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เสียงร้องไห้ระงมของเจ้าสาวทั้งสองประสานกัน คนหนึ่งทรุดตัวกอดอก อีกคนยกมือขึ้นปิดหูเหมือนไม่อยากฟัง แต่ทุกคำยังคงแทงลึกเข้ามาในใจ เจ้าบ่าวก้มหน้ากับพื้น ฝ่ามือกรีดผมตัวเองด้วยความสับสน เสียงของเขาสั่นเครือ ฉัน ฉันไม่เคยคิดว่าจะจบแบบนั้น ฉันพยายามลืมแต่เธอก็ไม่เคยจากไปจริงๆ เสียงหัวเราะแหลมดังขึ้น หัวเราะที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยัน แขกหลายคนถึงกับกรีดร้องอีกครั้ง เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันก้องสะท้อนจากทุกทิศทาง เหมือนกำแพงทั้งสี่ด้านกำลังพูดพร้อมกัน ร่างซีดก้าวเข้าใกล้เจ้าบ่าว มือซีดขาวเอื้อมออกไป ปลายนิ้วแตะไหล่เขาเบาๆ แต่กลับทำให้เจ้าบ่าวสะดุ้งสุดตัว ดวงตาเบิกกว้างเหงื่อผุดเต็มใบหน้า เหมือนถูกไฟลวกจากสัมผัสที่เย็นเยียบ เธอคิดว่าฉันจะให้อภัยได้หรือ เสียงนั้นแผ่วแต่ชัด เหมือนลมหนาวที่กรีดแทงผิวหนัง บรรยากาศทั้งห้องเย็นจนหายใจเป็นไอ แขกหลายคนสั่นเทาจนตัวชนกัน ตำรวจหนุ่มยกเอกสารขึ้นสูง เขาตะโกนเสียงก้อง นี่คือหลักฐาน ทุกคนต้องรู้ความจริง นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องรักสามเศร้า แต่มันคือคดีฆาตกรรมที่ถูกปิดบัง ทั้งห้องเงียบกริบ สายตาทุกคู่หันไปมองเอกสารในมือเขา แสงไฟที่กระพริบสะท้อนบนซองเก่าๆในวินาทีนั้น แม้แต่เงาลึกลับในชุดเจ้าสาวก็หยุดนิ่ง เหมือนกำลังรอฟังสิ่งที่จะถูกเปิดเผยออกมา เสียงของตำรวจหนุ่มดังก้องไปทั่วห้องจัดเลี้ยง เขาค่อยๆคลี่เอกสารออก ภาพถ่ายและบันทึกที่ถูกซ่อนเร้นเผยให้เห็นต่อสายตาทุกคน มันคือรายงานคดีการหายตัวไปของหญิงสาวคนหนึ่ง และชื่อของเธอก็คือชื่อเดียวกับเจ้าสาวคนที่สาม แขกทั้งห้องต่างชะงัก บางคนร้องไห้บางคนปิดปากด้วยความตกตะลึง เจ้าสาวทั้งสองทรุดลงกับพื้น กอดกันแน่นด้วยความกลัวและความเศร้า พวกเธอรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงภาพลวงตา แต่คือความจริงที่ตามหลอกหลอน เจ้าบ่าวก้มกราบลงต่อหน้าร่างซีด เสียงสะอื้นของเขาดังก้องไปทั่ว ฉันผิดเองฉันขอโทษ ฉันไม่ควรทิ้งเธอไม่ควรหันหลังให้เธอในวันที่เธอต้องการฉันที่สุด ร่างซีดยืนนิ่ง ดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเศร้า หยดน้ำตาใสๆไหลอาบแก้มซีดขาว เธอเอื้อมมือไปลูบศีรษะเจ้าบ่าวเบาๆเสียงกระซิบสุดท้ายหลุดออกมา คำขอโทษของเธอช้าเกินไปแล้ว ทันใดนั้น แสงไฟทุกดวงสว่างขึ้นพร้อมกัน ร่างซีดค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงกลีบกุหลาบที่ร่วงหล่นเกลื่อนพื้น กลิ่นเน่าเหม็นหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นหอมละมุนของดอกไม้สด ห้องจัดเลี้ยงกลับคืนสู่ความเงียบสงบ แขกหลายคนยังยืนตัวสั่น น้ำตาคลอด้วยความตื่นตระหนกและเวทนา แต่ทุกคนรู้ดีว่าได้เห็นบางสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ ตำรวจหนุ่มก้มเก็บเอกสารเข้ากระเป๋า สายตาของเขาหนักแน่น ราวกับรู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่สิ้นสุด เขาหันไปมองเจ้าบ่าวและเจ้าสาวทั้งสอง แล้วเอ่ยเสียงเรียบ ความรักที่สร้างด้วยการหลอกลวง ไม่มีวันจบลงด้วยความสุข คืนนี้คือบทเรียนที่ใครก็ไม่อาจลืม ดนตรีบรรเลงขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพื่อฉลอง หากเพื่อปิดฉากค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ และความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย งานวิวาห์ครั้งนี้ ได้กลายเป็นตำนานที่ผู้คนจะพูดถึงไปอีกนานแสนนาน